ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง อาการอึดอัด คล้ายมีบางสิ่งบางอย่างกดทับให้ร่างกายขยับเคลื่อนไหวไม่ได้ มักจะเกิดขึ้นตอนนอนหลับ พอรู้ตัวอีกทีก็ขยับไม่ได้เสียแล้ว ถ้าเล่าให้คนอื่นฟัง คงบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณโดนผีอำแน่นอน พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 ให้คำจำกัดความว่า ผีอำ คืออาการที่ปรากฏเมื่อเวลานอนเคลิ้มไป ว่ามีคนปลุกปล้ำหรือยึดคลาให้มีอาการเหนื่อยหอบจนตื่นขึ้น อาการผีอำไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับคนไทยเท่านั้น แต่เป็นกันทั่วโลก ถึงขนาดที่มีรายการเกี่ยวกับประสบการณ์การโดนผีอำ ใครสนใจก็ไปหากันดูได้ แต่ในรายการไม่ได้อธิบายอาการผีอำในเชิงวิทยาศาสตร์มากนัก ดังนั้นในคลิปนี้จะอธิบายอาการผีอำในทางวิทยาศาสตร์ และวิธีป้องกันการเกิดอาการผีอำ อาการผีอำแท้ที่จริงแล้ว อาการดังกล่าวไม่ได้เกิดจากทูตผีปีศาจ แต่เกิดจากความผิดปกติของทางร่างกาย ทางการแพทย์เรียกอาการผีอำว่า Sleep Paralysis ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายรู้สึกตัว แต่ไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวส่วนต่างๆได้ อาการนี้เกิดขึ้นในช่วงกึ่งหลับกึ่งตื่น คนที่เกิดอาการแบบนี้จะรู้สึกอึดอัด อึกอัก พูดไม่ได้ไปชั่วขณะ สังเกตว่าเราแทบไม่เคยเจอคนถูกผีอำขณะยังตื่นหรือมีสติเลย ผีอำนั้นแบ่งเป็นสองแบบคือ เกิดขึ้นในช่วงใกล้หลับ หรือเกิดขึ้นในช่วงใกล้ตื่น หากเป็นผีอำในช่วงใกล้หลับ ในช่วงเวลานั้นร่างกายจะอยู่ในภาวะผ่อนคลาย เมื่อมีผีอำเกิดขึ้น ในช่วงนี้เรามักจะไม่ค่อยรู้ตัว อาจจะมีอาการเพียงรับรู้ว่าขยับตัวไม่ได้ พูดไม่ได้เท่านั้น ผีอำช่วงใกล้ตื่น 75% ของผีอำมักจะเกิดในช่วงนี้ เรามักจะสะดุ้งตื่น รู้สึกตัวในขณะที่ช่วงหลับฝันยังไม่สิ้นสุดลง มักจะเกิดอาการแน่นหน้าอก อึดอัด ร่วมกับการขยับร่างกายไม่ได้ พูดไม่ได้ อาการผีอำส่วนมากมักจะอยู่ไม่นานเกินกว่า 5-10 นาที ผลวิจัยทางการแพทย์ พบว่ามีสาเหตุมากมายที่ทำให้เกิดภาวะผีอำ สาเหตุที่พบบ่อยๆ ได้แก่ นอนหลับไม่ดี นอนหลับไม่พอ หรือนอนไม่หลับ พอร่างกายอยู่ในภาวะนี้นานเข้า ก็อาจเกิดมีผีอำขึ้นมาได้ อาชีพที่เวลาการนอนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเสมอ เช่น แอร์โฮสเตส ยาม พยาบาล แพทย์ ที่เปลี่ยนช่วงเวลาทำงาน ต้องอยู่ดึกเวรสลับกับเวรเช้า ปัญหาสุขภาพจิต เช่น ความเครียด หรือผู้ป่วยสภาวะอารมณ์สองขั้ว การใช้ยารักษาโรคบางชนิด อย่างเช่นยาที่ใช้รักษาโรคสมาธิสั้น ยานอนหลับ ใช้ยาสารเสพติด และอื่นๆ การดูแลตัวเองในเบื้องต้น หากคุณเกิดอาการผีอำบ่อยๆ เราขอแนะนำให้พยายามเข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวัน เลี่ยงการนอนหงาย เพราะท่านอนหงายจะเป็นท่าที่ทำให้เกิดผีอำได้บ่อยกว่านอนตะแคง นอกจากนี้ การออกกำลังกายอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนผสมก่อนนอนก็ช่วยได้ดีเช่นเดียวกัน อาการผีอำอาจจะเป็นอะไรที่น่ากลัว แต่ถ้าเราได้ทราบหลักวิทยาศาสตร์ของอาการนี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัวอีกต่อไปค่ะ